สวัสดีครับผมช่างต้อมนะครับอู่ TK Auto ซอยรามอินทรา109นะครับรับซ่อมเชฟโรเลตและรถยนต์ทุกยี่ห้อนะครับ วันนี้มีเคสเบรกมือนะครับ เบรกมือไฟฟ้ามันค้างนะครับ มันค้างมันขัดตัวครับมอเตอร์เสีย อันนี้คือชุดมอเตอร์เบรกมือนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ การใช้เครื่องมือ ตัวนี้นะครับ ใช้กระตุ้นตัวเบรกมือไฟฟ้า เดี๋ยวผมจะกระตุ้นให้ดูก่อนนะครับเบื้องต้น ดูวิธีก่อน ตอนนี้มันมีโค้ดค้างอยู่นะครับในระบบ อันนี้เกี่ยวกับเครื่องยนต์ นี่ครับมันขึ้นโค้ด Park Brake Motor Position Sensor Signal อันนี้คือเกี่ยวกับเบรก ครับ เดี๋ยวเราจะลองลบไปก่อนว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับ มอเตอร์ถอดมาแล้วนะครับมอเตอร์ถอดมาแล้วจะลองลบดู ตอนนี้สายเบรกมือผมถอดออกมาแล้วนะครับ เบรกมือที่ค้างอยู่ก็โอเคแล้วนะครับไม่ค้างแล้วตอนนี้รถสามารถขยับได้แล้ว นี่เป็นแคปติว่านะครับ มีค้างอยู่อีก2โค้ด C0558 กับ C0558 5A เดี๋ยวลองลบอีกที โค้ดนี้เกี่ยวกับ มอเตอร์โดยตรงเลยนะครับ ไม่ออก เดี๋ยวผมจะเข้าไป calibrate มันใหม่นะครับ เฟืองเนี่ยอยู่ในตำแหน่งดึงเบรกมืออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไป EPB Parking Brake Control Module ก็คือตัวนี้นะครับ ปกติถ้าเรา ดึงเบรกมือต้องใช้ฟังก์ชันนี้นะครับแต่เราจะใช้ตัวนี้ เพื่อทำการปลดล็อก สั่งทำงานนะครับ อันนี้คือ จังหวะคลาย มันก็จะหมุนมาเรื่อยๆนะครับอันนี้คือจังหวะคลาย เวลาเราเปลี่ยนมอเตอร์ตัวนี้เราก็ต้องทำให้มันคลายออกมาก่อน นะครับ สายตัวนี้ มันก็จะอยู่ สายตัวนี้ นะครับ ตัวล็อกมันก็จะมาเข้าตรงนี้พอดี พอเราเปลี่ยนเสร็จใส่เสร็จ เราก็จัดตำแหน่งให้เรียบร้อยนะครับ จัดตำแหน่งเขี้ยวให้ตรง เขี้ยวนี้ให้ตรงตรงนี้นะครับสายก็เข้าให้ล็อกปกตินะครับ มอเตอร์ตัวนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับ ว่ามอเตอร์มันเสียนะครับ จริงๆมันจะมีฝาครอบตรงนี้อยู่นะครับ แต่เราต้องการที่จะปลดเบรกมือ เราจึงจำเป็นต้องเอาฝาครอบตัวนี้ออก เพื่อที่จะเอาคีมมาเอาคีมหมุนหมุนบูททองเหลืองตัวนี้นะครับ เวลาเราปลดถ้าเกิดเบรกมือมันในตำแหน่งค้างอยู่ครับ เราต้องเอาคีมล็อก ครับ อันนี้เป็นวิธีของผมนะครับ อาจจะมีคนอื่นที่มีวิธีดีกว่านี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือแจ้งเป็นข้อมูลเป็นความรู้กันนะครับ เอาคีมล็อกกดตัวนี้นะครับ แล้วก็หมุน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 ไปเรื่อยๆจน มันปลดล็อกให้นะครับ เวลาเราหมุนแกนตัวนี้หมุนไปทางซ้ายนะครับ หมุนบูททองเหลืองไปทางซ้าย แกนตัวเมื่อกี้มันก็จะ ไปเส้นในทิศทางนี้ครับ ไปข้างหลัง มันก็ถึงจะปลดสายเบรกมือได้ รถก็จะเลื่อนได้นะครับ ทีนี้เราเข้าไปฟังก์ชัน calibrate มันอีกทีนะครับ ในจังหวะดึง เอาเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะออกมาแบบนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ ฝากไว้เป็นข้อมูล เพื่อ มีท่านใดสนใจศึกษาข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับเบรกมือไฟฟ้านะครับ มอเตอร์ บางทีมอเตอร์มันไม่เสียนะครับ แต่กล่องควบคุมมันเสีย ในนี้ก็จะมีกล่องควบคุม เดี๋ยวจะ ถ่ายให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำการถอดดูวงจรข้างในนะครับ อันนี้คือมอเตอร์มัน เดี๋ยวเราจะถอดแผงวงจรดูนะครับถอดเลย ตัวนี้กระแทกมานะครับ น่าจะกระแทกตอไม้มา คันนี้รถวิ่งไซต์งานก่อสร้างนะครับ เอาไขควงลองงัดออกได้ไหม เนี่ยครับ แผงวงจรมันก็จะมีประมาณนี้ ที่มันเสียบ่อยๆ เพราะหนึ่งก็คือซีลนะครับ ซีลมันเสื่อมสภาพ เห็นไหมครับซีลเสื่อมสภาพก็น้ำก็เข้าไปในแผงวงจร มันก็ไหม้นะครับ IC ต่างๆก็มีปัญหา อันนี้คือแผงควบคุมมันนะครับ สายไฟต่อมาจากด้านหน้ารถมาเข้าแผงควบคุม ก็จะมีซีลยางอยู่ จริงๆ กล่องเบรกมือเนี่ยสมควรที่จะเอาไว้ข้างบนนะครับแต่ซึ่งการออกแบบของวิศวกรเขา ก็ ออกแบบให้มันอยู่ต่ำเกินไปนะครับเจอน้ำท่วมนี่เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้ ตัวแผงวงจรก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีขา สองจุดนี้ นะครับที่เข้ามอเตอร์นะครับมอเตอร์คือตัวนี้ ส่วนมากมอเตอร์ไม่ค่อยเสียครับมันจะเสียแผงวงจรหรือไม่ก็ ขี้ฝุ่นขี้ดินเข้านะครับแยกออกมาแล้วนะครับ นี่คือชุดมอเตอร์อันนี้คือชุดควบคุม ส่วนมากก็แผงวงจร1คือเสีย2มอเตอร์ขัดตัวนะครับ ฝาครอบนี้มันโดนมันแตกไปแล้วนะครับตัวนี้ ก็ ถ่ายให้ดูเป็นข้อมูลนะครับ ก็จะประมาณนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับของ แคปติว่า C140 ดีเซล โอเคครับ เป็น C140 ดีเซลนะครับตัวนี้ อันนี้ผมลงทุนมุดเลยวันนี้เลอะเลยครับวันนี้ คลิปนี้จะมาสอนวิธีใส่ สายเบรกมือเข้ากับชุดมอเตอร์นะครับ ใส่ไปเลย ใส่เสร็จก็จัดไว้ดีนะครับจัดไว้ดีแล้วว่าเวลาเรากดสั่งให้มอเตอร์มันบีบเข้ามานะครับ ต้องจัด ให้มันตรงมันก็จะมีเขี้ยว2อันนะครับจัดให้มันตรงเวลาเข้ามา เดี๋ยวจะสั่งงานจากตัวนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับเรียบร้อยใส่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้อยู่ในจังหวะ เบรกมือตึงนะครับ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้รถขยับไม่ได้แล้วนะครับใส่เรียบร้อยเดี๋ยวผมก็จะไปคาลิเบรตมันอีกทีนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ